ไม่ทราบเหมือนกัน ผมก็มาเห็นควันมันขึ้นแล้ว ผมก็เลย
อ๋อ
เดินมาครับ
ตอนนี้เขาทำอะไรกันอยู่ครับ
ก็ทำไอ้ผลิตน้ำมันนะฮะจากสาหร่าย
ผลิตน้ำมันจากสาหร่ายอันนี้ของที่ไหนครับเนี่ย
ของววครับ
อ๋อครับผม
เอาไปโรงพยาบาล
หาสาเหตุไม่ได้
ไม่ทราบเพราะว่ามาก็ไฟลุกแล้ว
มันเป็นห้อง
ไฟมัน
อะไรครับทำอะไรครับ
มันเป็นงานทดลองครับ
เป็นงานทดลอง
ไฟมันลุกจากตรงไหนครับ
ตอนผมมาวิ่งอยู่ในสนามแล้วมันไม่เห็นแล้วครับตอนนั้นไฟลุกเยอะแล้วครับ
คือมาแบบ หาจุดไม่ได้มาจุดไหน ครับ อยู่